สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด แฉอีก รัฐบาลไทยกองทัพเรือโดนต้ม ซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ ซ้ำจีนส่งครูสอนภาษามาคุมงาน เมื่อเวลา 10:15 น.วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 ที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงกรณีความโปร่งใสในการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือว่า เรือดำน้ำมี 3 ลำ มูลค่ารวม 44,222 ล้านบาท ซื้อแล้ว 1 ลำ มูลค่า 12,424 ล้านบาท ส่วนที่เหลือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี หรือพระรามตู่ ก็จะซื้อ แต่พรรคเพื่อไทยเบรกเอาไว้ก่อน ทั้งนี้ในส่วนของโครงการก่อสร้างท่าเรือดำน้ำและอาคารสนับสนุนบริเวณท่าเรือแหลมเทียน ฐานทัพเรือสัตหีบ ระยะที่ 1 2563 ถึง 2564 งบประมาณ 900 ล้านบาท และระยะที่ 2 2564 ถึง 2566 งบประมาณ 950 ล้านบาท ถือเป็นการก่อสร้างหนี้ก้อนใหญ่ให้กับประเทศ มีการเซ็นสัญญาว่าจ้างเบิกเงินล่วงหน้าไปแล้ว 15% ตั้งแต่เมษายน 2564 โดยที่ไทยไปจ้างบริษัท CSOC ซึ่งอ้างว่าเป็นตัวแทนของทางการจีน โดยบริษัทอ้างว่าต้องส่งช่างเทคนิคทางทหารเข้ามาดูโครงการ โดยมีผู้จัดการใหญ่คือมิสเตอร์ตง มิสเตอร์หลิว เป็นรองผู้จัดการ มิสเตอร์หลีเป็นรองผู้จัดการฝ่ายก่อสร้าง ส่วนมิสเตอร์เจินเป็นหัวหน้าฝ่ายควบคุมคุณภาพ นายยุทธพงศ์กล่าวว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้ต้องไปขออนุญาตจากกระทรวงแรงงานก่อนเข้ามาทำงานในไทย จากการที่ตนไปตรวจสอบข้อมูลพบว่ามิสเตอร์ตงซึ่งเป็นผู้จัดการใหญ่แต่กลับขออนุญาตเข้ามาทำงานเป็นครูสอนภาษาจีน ส่วนมิสเตอร์หลิวก็เข้ามาเป็นครูสอนภาษาจีน ส่วนมิสเตอร์หลีก็เข้ามาเป็นครูสอนภาษาจีนที่จังหวัดนนทบุรี ส่วนมิสเตอร์เจินก็เป็นครูสอนภาษาจีน เหมือนกันแบบนี้น่ะ หลอกรัฐบาลไทย หลอกกองทัพ เรือหรือไม่ เป็นไปได้อย่างไร เอาครูสอนภาษาจีนมาคุมงานก่อสร้าง และจนถึงขณะนี้เนื้องานยังเป็นศูนย์ไม่ได้เริ่มอะไร แถมครูสอนภาษาจีนพวกนี้ยังมานั่งประชุมกับนายทหารเรา ความมั่นคงของรัฐบาลไทยอยู่ตรงไหน งานนี้ไม่รู้ใครต้มใคร ตนนั้น บอกมาตลอดว่าบริษัท CSOC ไม่ใช่ตัวแทนรัฐบาลจีนจริง เป็น G2G เก๊ คุณยุทธพงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่าปี 66 เรือลำแรกจะส่งมอบให้กับกองทัพเรือปรากฏว่าเรือไม่มีเครื่องยนต์เพราะจีนผลิตเครื่องยนต์ดีเซลไม่ได้ ต้องซื้อจากเยอรมันทั้งนี้ตามสัญญาต้องใช้เครื่องยนต์ดีเซลยี่ห้อ MTU เท่านั้น ปรากฏว่าทางเยอรมันไม่ขายเครื่องยนต์ให้จีนทำให้เรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ทราบว่าจะขอเจรจาเปลี่ยนเอาเครื่องยนต์ของจีนมาใส่แทน ซึ่งตนนั้นจะทำหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์ฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและ พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย ผบ.ทัพเรือ ว่าห้ามเปลี่ยนเพราะ เครื่องยนต์เป็นเรื่องสำคัญเรืออยู่ใต้น้ำเกิดเครื่องยนต์เสียขัดข้องอันตรายอาจตายยกลำได้เหมือนอินโดนีเซียที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ ที่น่าสนใจคือบริษัท CSOC มีตัวแทนในประเทศไทยคือบริษัทณัฐพลจำกัด เคยบริจาคเงิน 2 ล้านบาทให้กับมูลนิธิ อนุรักษ์ป่ารอยต่อด้วยเมื่อ 15 ธันวาคม 2555 ซึ่ง มีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกเป็นประธานส่วนลูกชายเจ้าของบริษัทณัฐพลรวมทั้ง เป็นเจ้าของบริษัทสกาย ICT ถามว่าทำไมบริษัทนี้ได้งานเยอะก็เพราะแนบแน่นกับพลเอกประวิตรและบริษัทสกาย ICT ก็เคยบริจาคเงินโต๊ะจีนให้พรรคพลังประชารัฐถึง 5 ล้านบาทดังนั้นงานนี้พลเอกประวิตรต้องรับผิดชอบในฐานะบิดาเรือดำน้ำไทยนายยุทธพงศ์กล่าวความคืบหน้าล่าสุดการเมืองอ่อนไหวบิ๊กตู่นับถอยหลังรับมือมรสุมลูกใหญ่การประชุมรัฐสภาผ่านพ้นไปอีกหนึ่งสมัยประชุมคาดการณ์กันว่าในเดือนพฤษภาคมจะเปิดสมัยประชุมต่อไป ซึ่งถือเป็นสมัยประชุมที่ท้าทายความสามารถของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอย่างยิ่งเนื่องจากในสมัยการประชุมครั้งหน้าพลเอกประยุทธ์จะต้องฝ่าฟันให้พ้นมรสุมการเมืองลูกใหญ่ อย่างน้อยก็ต้องผ่านพ้นการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งสภาผู้แทนราษฎรลงมติกันอย่างน้อยก็ต้องผ่านกฎหมายการเงินที่มีความสำคัญอื่นๆเพื่อบริหารราชการแผ่นดินต่อไปอย่างน้อยก็ต้องเผชิญหน้ากับคำวินิจฉัยกรณีดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกิน 8 ปีตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ รวมไปถึงคดีความหลากหลายที่มีการเลื่อนจากปัจจุบันไปตัดสินในอนาคตโดยเฉพาะคดีเหมืองทองอัคราทุกๆประการล้วนจะเกิดขึ้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในทางการเมืองประชาธิปไตยระบบรัฐสภาที่ขึ้นกับเสียงข้างมากทำให้คะแนนเสียงจากสสในแต่ละพรรคมีความสำคัญ เมื่อกลุ่มสสนำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าต้องพ้นจากพรรคพลังประชารัฐไปตามมติขับเสถียรภาพรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็กลายเป็นหัวข้อการสนทนาในทุกๆการสนทนา การประชุมสภา ในเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ย่อมทราบดีจึงมีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ระมัดระวังในเรื่องของการประชุมสภาอย่างมาก เริ่มตั้งแต่มีการที่มีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุทธ์อยากให้ฝ่ายรัฐบาลเติมเสียงที่ขาดหายไปให้เพียงพอต่อการโหวตในสภา กระทั่งมีกระแสสะพัดว่านายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยโชว์โพยสสที่สนับสนุนรัฐบาลว่ามี 260 คนระยะหลังมักได้ยินข่าวพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้ความสำคัญกับเสียงในสภา ทั้งบิ๊กป้อมยกมือไหว้สส ขออย่าให้สภาล่มบิ๊กป้อมกำชับในที่ประชุมพรรคขอให้สสเข้าร่วมการประชุมสภาล่าสุดเมื่อรัฐสภามีการประชุมพิจารณาร่างพรบเลือกตั้งสสและร่างพรบพรรคการเมืองปรากฏข่าวอีกครั้งว่าพลเอกประยุทธ์พูดคุยกับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลหวั่นว่าจะมีกลุ่มป่วนทำให้ร่างพรบฉบับใดฉบับหนึ่งไม่ผ่านคล้ายกับว่ามีผู้จงใจสร้างสถานการณ์ทำให้การเมืองตกอยู่ในสุญญากาศ พร้อมๆกันนั้น มีกระแสข่าวต้องการให้การเลือกตั้งทั่วไปครั้งหน้ายังคงใช้บัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียวซึ่งจะขยายกลายเป็นเงื่อนไขทำให้ร่างพรบสะดุดกระแสข่าวรัฐประหารกระพือขึ้นมาอีกหน กระแสข่าวที่ปรากฏจะเป็นจริงจะเป็นเท็จเพียงใดต้องจับตาเฝ้าสดับรับฟังเป็นระยะระยะ แต่ข่าวที่สะพัดมาเช่นนี้เกิดขึ้นทุกครั้งที่เสถียรภาพทางการเมืองไม่มั่นคงขณะที่พลเอกประยุทธ์แสดงออกชัดเจนว่าจะอยู่ต่อจนครบเทอม สังเกตจาก ระยะแรกที่มีความพยายามจะผ่านร่างพรบ2ฉบับ เกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองเร็วๆ ถึงขนาดมีข้อเสนอ อยากให้พิจารณาให้จบไวๆโดยเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญแต่หลังจากนั้นข้อเสนอดังกล่าวไม่ได้กลายเป็นจริงเพราะวิปรัฐบาลมองว่าไม่จำเป็นต้องเปิดสมัยวิสามัญพลเอกประยุทธ์ประกาศชัดเจนว่าไม่ยุบไม่ลาออกพลเอกประวิตรก็ตอกย้ำความสัมพันธ์กับบิ๊กตู่ว่าไม่ทิ้งกันและยังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไปดังนั้นโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะสมัครใจลาออกจึงเป็นไปได้ยาก แต่โอกาสที่จะยุบสภาเพราะอุบัติเหตุทางการเมืองก็มีอยู่มาก หากแต่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ต้องเปิดสภา ในเมื่อมรสุมการเมืองใหญ่ๆจะเกิดขึ้นในสมัยการประชุมครั้งหน้า เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์สามารถใช้เวลาในห้วงที่มีการประชุมรัฐสภายังไม่เปิดสมัยประชุม คิดหาวิธีการรับมือมรสุมที่กำลังจะเกิดขึ้นดังนั้น นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในขณะที่รัฐบาลรัฐสภาปิดสมัยประชุม ถือเป็นโอกาสของฝ่ายรัฐบาลที่จะใช้เวลาที่มีอยู่ตระเตรียมการ เป็นเวลาที่นับถอยหลังก่อนการประชุมสภาสมัยหน้าจะเริ่มต้น เป็นเวลาที่พลเอกประยุทธ์จะโชว์ฝีมือในด้านการบริหารสร้างผลงานและแก้ปัญหาที่ถูกครหา เป็นเวลาที่พลเอกประวิตรจะเติมเสียงสสสนับสนุนรัฐบาลให้เกิดความมั่นคง ขณะเดียวกันก็ตระเตรียมการไว้สำหรับอุบัติเหตุทางการเมืองหากว่าต้องเกิดขึ้น เช่นเดียวกันกับพรรคฝ่ายค้านที่ช่วงปิดสมัยประชุมสภานั้นเป็นห้วงเวลาของการเตรียมตัว ช่วงเวลานี้จึงนับเวลาถอยหลัง ถอยหลังไปจนถึงการประชุมรัฐสภาสมัยหน้า ซึ่งมีโอกาสก่อให้เกิดมรสุมทางการเมืองขึ้นมาอีกคำรบหนึ่ง หลังจากมรสุมแต่ละลูกพัดกระหน่ำ ผลจะออกมาอย่างไรน่าติดตาม